โพสต์ฟาดปม ทำเอาพิธีกรหลายคนร้อนร้อนหนาวหนาวกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีกรณีที่เบียร์เดอะไวท์ออกมาบอกว่า มีพิธีกร ชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว DM ไปหาโดยก่อนหน้านี้หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วไปหนึ่งคน ล่าสุดพลอย อัยดาภรรยากันต์ กันตถาวรได้ออกมาโพสต์ฟาดปมนี้เช่นกันหลังทำให้ครอบครัวตัวเองกระทบไปด้วยขอเตือน ลั่นอย่ามาแตะต้อง ครอบครัว แต่ถ้าใช่บ้านนี้เมื่อไหร่ตุยคู่แน่แถมทิ้งท้ายแซบว่าปลอถ้าสวยจริงต้องมีปัญญามีพอของตัวเองค่ะไม่แอบกินของใครนะคะ โยนมาซะ บ้านจะบึ้มมอมอทำเอาคนอื่น ได้รับผลกระทบไปด้วยคนทักมาถามแต่เช้ายันตอนนี้นี่ตื่นมางงเลย เอาจริงๆไม่ได้ตามข่าวน้องและไม่ได้รู้จักน้องมาก่อนพอมาฟังก็งงๆกับคำพูดน้องนะ เอาเป็นว่าขอใช้พื้นที่นี้ประกาศไว้เลยไม่ว่าใครหน้าไหนก็อย่าหาทำอย่าได้มาแตะต้อง ครอบครัว แม่ คือขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลยถ้าสามีเผลอไปกดไลค์หรือหัวใจให้ใครไม่ต้องมโนคิดไปไกลค่ะเพราะบางทีที่กอดดะก็นั่งดูอยู่ด้วยกันและ IG มันก็มีแค่ปุ่มเดียวให้กดบางทีเลื่อนผ่านก็อาจจะแค่กดไปงั้นเน็ต 5G มันเหลือๆอนกจบนะ ปลอถ้าสวยจริงต้องมีปัญญามีพอของตัวเองค่ะไม่แอบกินของใครนะคะ